สวัสดีครับ วันนี้มาเจอส่องลุงพันธ์ออนทัวร์ วันนี้ลุงพันธ์ออนทัวร์ จะพา ผ่าเครื่องในไก่ครับ เวลาเราเอามาก็ จะมีมันเต็มเลยครับมีมันแล้วก็มี ขี้ไก่ครับอยู่ข้างในนะครับเป็น แบบมีหัวอาหารล้วนๆนะครับ นี่ครับมันจะเยอะจัดเลยครับ มันเราก็ไปขาย ให้โรงงาน ขี้ไก่เราก็ไปให้ ปลากินครับ ส่วนตับเราก็ได้ขายไม่ไม่ได้ทิ้งเลยครับ ลุงพันธุ์เอามาทุกเที่ยวก็ทำแบบนี้นะครับ จะเหนื่อยหน่อยแต่ว่า ก็กำไรดีครับ เพราะว่าลุงพันธุ์ทำสะอาดสดสะอาด ครับ ไก่เอามาสดๆนะครับนี่ครับมันเยอะเลยนี่ครับ นี่ลุงพันธุ์จะเอามันออกจนเกลี้ยงเลยครับนี่ครับ นี่ขั้นตอนต่อไปเราจะมาผ่า กึนครับนี่ครับ กึนไก่ครับ นี่ครับ วันวันลุงพันธุ์ออนทัวร์ก็จะผ่าทุกวันครับ ถ้าเรา ผ่า ตอนเช้าตอนเย็นเราไปขายก็ จะสดสะอาดตลอดนะครับ มันไม่เหมือนอยู่ที่ตลาดครับตลาดเขาจะผ่าเป็นอาทิตย์นี่ลุงพันธุ์ ผ่า ทุกวันครับ วันละสามสี่สิบก็นั่งผ่าไปเรื่อยๆตอนเย็น ก็เอาไปขายครับ นะครับ ลุงพันธุ์จะผ่าเผื่อตอนเช้าด้วยตอนเช้าก็ขายประมาณ หกโมงถึงเจ็ดโมงครับประมาณนี้ครับ ตอนเย็นก็ประมาณ บ่ายสี่โมง ถึง ทุ่มครับ ถ้าลูกค้า รอหรือว่าติดธุระก็ประมาณทุ่มครึ่ง ก็พอประมาณนั้นนะครับ ก็ได้ เงินทุกวันครับนี่อาชีพหลักของลุง ก็ทำแบบนี้ตลอดครับ ลุงพันธุ์ออนทัวร์ บ้านใกล้ถนนครับก็เลยเสียงรถดังหน่อยครับ ขอรบกวนดัง นี่ครับลุงพันธุ์จะเอาออกจนเกลี้ยงเลยครับมันมันเราก็ได้ขาย ส่วน ที่ขี้มันเราก็ไปให้ปลาได้ครับ เลี้ยงปลาดุกปลาอะไรก็กินดีครับมีแต่หัวอาหารครับ นี่ครับ ผ่า เอามันออก นี่ วันหนึ่งก็ ผ่าประมาณสี่สิบโล ก็กึ๋นก็ประมาณ สิบโล ก็จะประมาณนี้ครับผ่าทุกวันไม่ได้ไปไหนครับนั่งผ่า ทุกวันนี่นะครับ ผ่า ตอนเช้าก็ผ่าประมาณเก้าโมงไปถึงเที่ยง ลุงพันธุ์จะทำแบบสะอาดครับ สดสะอาด เที่ยวเที่ยวหนึ่งลุงพันธุ์เอามาสามสี่ร้อยก็ไม่พอขาย เครื่องในไก่ เที่ยวหนึ่งก็ ลงทุนไปประมาณ สองหมื่น ห้าร้อย ก็ได้ประมาณกำไรประมาณหมื่นนิดๆนะครับ ก็พออยู่ได้ พอไปได้ เพราะเป็นอาชีพของลุง ไม่รู้จะไปทำอะไร ค้าขายเราก็ได้ไว ความจริงเราต้อง ขยัน ต้องขยันนะครับขายของถ้าไม่ขยัน ทำไม่ได้ ต้องนั่งผ่าแบบนี้ทุกวันครับ ไม่ได้ไปไหน ผ่าตอนเย็น เราก็ไปขาย ตอนเช้าตื่นตีสาม นึ่งข้าวอะไรเรียบร้อยเราก็ไปขาย เป็นอาชีพประจำวันเนี่ยนั่งผ่าแบบนี้ครับสดสะอาด ผ่าไปเรื่อยๆ ลูกค้าบอกว่าให้ขายเท่าไหร่ ก็ไม่เกี่ยงขอให้สะอาด ลุงพันธุ์จะทำสะอาด ให้ เกลี้ยงแม้แต่มันนิดหน่อยก็ไม่ให้ติด ลุงพันธุ์จะทำแบบนี้ครับนี่ครับ ขี้ก็ได้เยอะนะ เกือบครึ่งต่อครึ่งนะครับกึ๋นไก่อะ ถ้าหากชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ และกดติดตาม ตามด้วยกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ลุงพันธ์ออนทัวร์ ขอจบเพียงแค่นี้ คลิปหน้า มาพบกันใหม่ กับคลิปการขายไก่ หรือว่า คลิปทำกับข้าวภาคเหนือนี่ครับ ฟังดนตรีเหนือล้านนาไป ก็สนุกดี นะครับไม่ลืมอนุรักษ์พื้นถิ่น ของ คนเหนือครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ